สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตื่นเช้ามานะคะ เด็กน้อยของเรานะคะ น่าจะเจ็บท้องนะคะ พี่ๆแม่ๆค่ะ น่าจะเจ็บท้องเดี๋ยวพ่อควานนะคะล่อป้อนยานะคะ ไม่รู้จะกินไหมคะ นี่นะคะเด็กน้อยของเรานะคะ
ตาเด้เนาะกินบ่ตาเนาะ
กินเยอะใช่ไหมจิมมี่
จะได้
อึก็อึนะคะอึก็เยอะนะคะ
ว่า
วันนี้นะคะอึก็เยอะนะคะ สงสัยกินเยอะนะคะ
เอาซออีก
ขี้อ้อนนะคะ เป็นอะไรมาขี้อ้อนเลยนะคะ เด็กน้อยของเรานะคะ เอากินยาก่อนเร็ว <laughs>
เอาเนี่ยเอาเนี่ย เอาแล้ว
กินยาก่อนเร็วจะได้หาย ถ้าอาการไม่ดีขึ้นนะคะ ค่อยเรียกหมอนะคะ พี่ๆแม่ค่ะ
จะได้เยอะฮะ
เป็นยังไงจิมมี่ว่ามาเบิง สงสัยเจ็บท้องนะคะ
เก่งจริงไม่นานเลยเนาะไม่น่าพอจะเก่งเนี่ย
ว่ากินเยอะนะคะ จิมมี่น่าจะกินเยอะนะคะ
ที่ไหนนายน้อย นายน้อย
<laughs> คือเป็นต่างสารแต่จิมมี่ เป็นแบบไหนเอากินยาเร็ว
อันนี้นะ
เอาอาปากกินยาเร็วกินยาเร็วคนเก่ง
บอกให้เนาะ
บอกให้เบิ้ง
นี่นะกล้วยกล้วยกล้วย กล้วย เอา
มันกินเข่าวบ่วะเพิ่น ว่าให้เขามันหอนเนาะ
กินบ่
โอมไม่โอม โอม
หมดสิหมด อ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำอ้ำตาจะบื้นมาขึ้นแล้ว ตาบื้นเลย ตาบื้น เอา มัมมัม มัมเอาเออน่ะ ต่อย
บ่กิน
ไปจะได้อยู่ฮะ
ถอดโซ่ก่อนเบิ่งเพิ่น เป็นยังไงกินเร็วกินยาเร็ว แล้วบ่คือก็ให้ตัวอื่นหมอ
พี่จะได้ มันจะมี
มันกินหลายแห้งบ่ตะกะ พอมีหน้า
มันเปล่ากินน้ำนา
เปล่ามันบ่ค่อยหยำมันเปล่า หยำบ่ค่อยละเอียด
ข้าวอ่ะ ตาก็เลือกชิมมองเราคนไม่น่ามาตลอด คือประตู นี่ไปครับเปียกเหรอ ยืนเอายืนมา ยืนสูง ยืนเอายืนสูงสูง ไม่น่าไปนั่งไว้ก่อนเพราะ
แบบ เดี๋ยวยังไงนะคะเดี๋ยวถ้าน้องจิมมี่ไม่อาการไม่ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวแม่ควานก็จะให้คุณหมอมาฉีดยาให้จิมมี่นะคะพี่ๆแม่ค่ะ น้องน่าจะท้องเจ็บท้องนะคะตื่นเช้ามานะคะเห็นนอนนะคะน้องน่าจะเจ็บท้องนะคะถ้ายังไงอาการไม่ดีขึ้นนะคะก็จะเรียกคุณหมอนะคะ <coughs> เอาอึบอึบ
โอ้ไม่ใช่ดีล่ะ
ท้องกับบ่ใหญ่ดิเป็นจังไดจิมมี่ ขี้ก็ขี้อยู่ บ่มีขี้ใครแน่แม่ขี้เต็มเลยแม่ เป็นจังไดจิมมี่ บ่คือเอิ้นหมอเด้อนะหาหมู งูหมูหยังตอดเดนาด บ่แม่นดอกว่าเนาะ เป็นแบบใดจิมมี่ นะคะเดี๋ยวยังไงนะคะก็จะเรียกคุณหมอนะคะเด็กน้อยของเรานะคะอาการเดิมมาแล้วนะคะเจ็บท้องนะคะ
อ้ำ
สงสัยรีบกินนะคะไม่ค่อยเคี้ยวนะคะกินอะไรรีบนะคะ
นี่
เคี้ยวไม่ละเอียดนะคะ
เจ้าทำปัญหา
แต่ท้องก็ธรรมดานะคะพี่ๆแม่ค่ะท้องน้องก็ธรรมดานะคะอึก็อึนะคะหลายกองเลยนะคะนี่นะคะอึจิมมี่ก็หลายกองเลยนะคะฝั่งนู้นอีกนะคะ วันนี้ก็จะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะจะอัปเดตอาการให้ดูอีกทีนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ